Action
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในช่องครีม นันธิกา chanel นะคะ วันนี้เราก็สิมากินอิหยังนะ
ซอยจุ
กับก้อยก้อยใช่ไหม
แม่น
แล้วก็มีผักหยังแหน่มีบักแตง เอาเว้าในติล่ะ
เอาเว้าโลดเว้าหลายคนเขาก็ว่าเถียงกันตั่วเนาะ
มีบักแตงแล้วก็มี <laughs> มีบักแตงแล้วก็มีบักถั่วนะคะแล้วมีบักถั่วก็มีอิหยังเกาะผักกาด
ผักกาดขาว
ขาวแล้วก็มีกระเทียมค่ะ แล้วก็มีผักชีแม่นบ่วะ
ชีหอม
ชีหอม <laughs> แล้วก็มีต้นหอมค่ะ ค่ะ เข้ามากินกันเลย
ข้าวเช้าเนาะ
แต่ว่าตอนนี้บ่เช้าแล้ว <laughs> นี่ซอยจุของมักของชอบ
เสียทีแต่แมงวันหลายเด้อพี่น้อง อืมเว้ยนี่
อืม
อืม แซ่บคักขนาด
อื้อหือ
เหม็นซูซีเด้อพี่น้อง อืม อืม
อืม เข้ามาไง เจียวยางขม
อืม บ่ควบผมแซ่บ
อืม เอ้ยบอกตัวพี่ยาวแท้
อืม
แซ่บ
หัว กินก่อนละท่าข้างนี้
มาเด้อกินข้าว พี่น้อง
อือหือ
กินก้อนแล้วทางนี้เปรียวพักกระเดาข้าวเดียว
อืม
บ่ถ่าได้ป่ะ
เขาเนาะ
เอาเจ้าข้ามตาเหลือ พี่น้อง
แกงน้ำไม่สมมันจะบอก
เป็นห่อให้ไปแล้ว อืม หวาน
หวานเจี๊ยบ ฟ้าคืออะไรอะ
อืม
<laughs> ที่ไม่เห็นคนหอดิที่หอหลายอันเนี่ย อือหือ
มามากินน้ำแน่กินน้ำแน่
มาเด้อ
ให้พ่อนั่งไทยเลย อันท่านนี่บอก
อืม
อ่ะนี่ แจงน้ำใหม่พี่น้องแจงน้ำใหม่สม นี่วางหันมากประท่าน
อืม
สวัสดีครับพี่น้องไพบุญแบบครับ
อืม
พักกระเดาพักกระเดาอย่ามันบกขม
อืม
อย่ามันบกขมพี่น้อง เบิ้งทำไปเนี่ย พอกินน้ำเนี่ย อืม
อื้อหือ
นี่ครับ ผักกระเดา มาได้ละเขาอ่ะ
เด้อ
ผักกระเดาเผาไฟพี่น้อง ผักกระเดากินกับหยังกระแซ่บ
บ่บ่กิน
บะ <laughs> มาตะลวก มาตะลวกพี่น้อง อืมเดี๋ยวเบิ้ง ทำเขา เอาอย่างดีก่อน อืม ยาวก่อนเนาะ อืมพี่น้อง อืม ผักกระเดาครับ ผมผมน้ำกัน
มันคือกรอบนะ
อืม เป็นยังไงแซ่บปะ
แจ่วขวดขมมันเหรอ
แจ่วขม
ผมอำลำ
อืม มาแล้วมันแซ่บ พอยังมาพวกผมเลย
แต่ที่จะ
วาย
อันเห็นเป็นสีขาวเนาะ มัน เป็นสีดำ
ทำไมอาพี่โยนมา
อืม
เฮ้ยมาอย่างวะ สบายหน้าอ๋อ
อืมสบายหน้า
ก็ตอนนะ
อืม
ตอน
<laughs> เอา
อื
ห่วย
ม
ขอสอนคือสิสดน้ำน้ำ อ่ะพี่น้องมา
ลงข้อลงข้อ
ยังนี่ แก้วขมๆครับ แก้วเพียขมๆ พี่น้อง อืม หวาน
อือหือ มือทัน
คือนางหัวสูงก็พอแท้
อ๋อ
เอาเศร้าเนาะพี่น้องเนาะ จุ เนื้อเนาะ กับก้อย แม่ลูกคนอยากกิน จัดให้
ไม่ใช่ปะ
หืม
เผ็ด
เผ็ดเป็นน้องเสียบ
อืม
อืม
อื้อหือตอนแบบไงเลย
เอาเลย
ในลำคาญปะเนาะ
จุ่มไปไหนจุ่มเจียวไปไหน จุ่มจุ่มอีก
<laughs> คิมมาสู
จุ่มอีก
เพื่อ เอฟ ซี เฮ็ดได้
จุ่ม
อี <laughs> พอ
นี่พี่น้องนี่
พอคิดว่า พอคิดว่าที่กินได้ปะ
นะครับ อืม นี่ แจ่วขมๆพี่น้องแจ่วเพียขมๆ อืม
อืม
กรอบ อืม เอาปะ
น้ำบ่
หอมน้ำ น้ำมะครับ เป็นข้าว เป็นข้าวแถวเล็กเพิ่น
แล้วมันเหนือพ่อดี
เอาให้หอม
เหนือชอบดี
เป็นเนื้อง่วนหน่อยเนาะ ค่อยดี
อยากกินเนื้อข้าวทอดนะ
หืม
อยากกินเนื้อข้าวทอด ก็แนวนั้นแหละแม่ล่ะ
กินเนื้อพาพ่อน ให้มันใหญ่ก่อน จะค่อยกิน โอ้
มันใหญ่แล้วใช่ไหม
หมูพริกเอียงมาเผ็ดทำไมเนี่ย
อันนี้กับเพชรอ่ะ
หืม
อ่ะ อือหือ แต่
ไม่เป็นคนปลูกปลูกบักพริกวะ
หืม
ไม่ได้เป็นคนปลูกบักพริก
<laughs> ถามหาคนปลูกพริกแล้วพี่น้องเอ้ย อืม เผ็ดๆช่วงๆน้ำกันเนาะ
เนี่ยพอจักดอกดู
หืม
เนี่ย จักดอกดู
นี่บ่ ไม่ได้บ่
แม่
พริกเผ็ดกับเผ็ดแล้ว มากินกระเทียมใส่อีกมันจะบ่ปะโถบ่
มันบ่เป็นหยังมันหวาน
อืม ถ้าตอนไหนพ้น
เออว้าว อื้อหือ
อืม
สัตว์
ผักกระเดาผักกระเดาเผา พี่น้อง
มักบอมักบอผู้สาวกินซอยจุอะ
หืม จะว่าควายท่า
มักบอมักบอผู้สาวกินซอยจุอะ
<laughs> มักคัก
ของสอบของสอบ
ซอยจุ ของปวดไปเลย
มาถึงมาจีบก็ซื้อซอยจุมาจีบจ้ะ
อืม
อืม
ว่าเราคิดว่าบ่มีใครกล้ามาจีบ
ส่วงค่ะ
อืม
หรอก
ส่วงส่วง
ช่วงปะ
พอจะว่าคิดว่าบ่มีใครกล้ามาจีบหรอก
อืม
เขาจะคิดว่าเป็นปอบ
สาวกินซอยจุ เผ็ดดีครับ จะซื้อมาใส่บักพริก
อืม เก็บเอาหลังบาท
สุดยอด
มาพริกหน่อยซื้อเนี่ย
เฮ้ย ขนาดน้อยได้พี่น้องนี่ ส่วนใหญ่เนี่ยทำไหน
อืม
หืม เว้ย ก็เลยสิเนาะ
โอ้ ไว้ไปหรอกเดี๋ยวไปเอาน้ำมากินก่อน
นี่เด้
เดี๋ยว
พี่น้อง
ยอด อะไร <laughs> พ่อน้ำตาไหล
โมแมน เหงื่อโมแมนน้ำตา ว้าวคือครับ อืม
มันก็คือจังมาหอนเลยล่ะ
เผ็ดพริก
ลองมือกันนะ
กินผักกระเดาพี่น้อง มันเผ็ด
เอามาตั้งหากแล้วตัวพี่น้องเนี่ย ผักชีหอมครับ เดี๋ยวเราใส่หลายเด้อข้าเล็กเด้อ อืม
มันเป็นแฟชั่น ตกแต่ง
เอา เนี่ย
ไป
อืม
พิเศษสุดเลยเนี่ย
อืม
ยังไม่เห็นวะ
อืม
สงสัยพออยากกินน้ำ
คุยไม่ค่อยถึง
เห็นแหนม
อืม เริ่มสดแจงแล้วไม่สม อืมพี่น้อง แจงเขาไม่สมใช่ไก่ น้ำนี้มันต้องแจงน้ำไม่สมพี่น้อง น้ำไม่สมออกไหม อืม
ป้าด
อืม
อืม ห้อยสาก
เบอร์สาม
สั่งทางไหนมันยาวเนี่ย
ห้อยสากเนาะ เบิ้ง ครับนี่ พี่น้อง เมื่อเช้าไปบ่ท่านตับเนาะ ตื่นสวยหลาย อืม เลยได้ เขาเอิ้นหยังนี่ ผาขี้ริ้วบ่ หึ โอ้ย มาสั่งไงเด้
น้ำลาย
จ้างห้องบ่
โอ้ย
อืม นะพี่น้อง มันเผ็ดเนาะ
อืม
ลมมันก็ออกหูจ้ะ
อืมอืม
อื
อืม
ม
เดี๋ยวใบผักกระเดาพี่น้องพี่น้องผักกระเดา
เอา
หูดเลยเหรอ
อื
ม
อร่อย
ขอเอาเสื้อเด้อ
อืม
อืม อืม
ข้าวเหนียวนัวคือหวานวะ
อืม
แปลกปะแล้วข้าวคือสด
อืม อืม โอ้ย อืม อ่ะ พอแล้ว
อืมอืม
อืม
กอดตัวอืมซอยจุกับเบิดล่ะ
อืม ฝากพี่น้องให้เร็ว
เฮ็ดไก่เพชรล่ะ
ขอขอ ค่ะ สำหรับคลิปนี้
เนี่ย <laughs>
สำหรับคลิปนี้ค่ะใครมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะคันอยากให้เฮ็ดหยังก็คอมเมนต์มาเลยเด้อค่ะ คัน เฮ็ดได้ก็สิจัดให้นะคะ แต่ขอร้องเด้อค่ะอย่าขอให้ไปหากระป๋อมเถอะค่ะ
หลายอยู่อยู่บ้านเฮา
มันบนย่านตีกับปอมมันเนาะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอกล่าวคำว่า
พ่อแม่ลูก พ่อแม่ลูกขอกล่าวเข้ามา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ย เจ้าหน้าที่พอ
อืม ยุ่งกัดขากูปวด
อืมค่ะขอบคุณค่ะ
เอามันคือประโยชน์